ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะบัตรปอนในช่องแมนซิ่งนะครับ วันนี้เป็นรถมาแจกจากในเพจ เดี๋ยวผมแปะชื่อให้ตรงนี้นะ แล้วก็เครดิตเจ้าของคนรถของ Street Drag นะครับผมถ้าเป็น IRONMANZING จะดีมากเลยนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไร Street Drag ก็ผมไม่ได้มีอคติอะไรกับเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็นิสัยดีนะครับกับผม ผมก็เคยเป็นรุ่นน้องเขานะครับ สมัย GTA MC นะครับผมก็เป็นคนที่อยู่ในแก๊ง WOC สมัยนั้นยังไม่มี GTA Drag ด้วยซ้ำนะครับ ผมอยู่กับ GTA ประมาณ 6-7 ปีนะครับ ตั้งแต่ผมป.5 ป.6 ตอนนี้ผมก็โตพอสมควรแล้วนะครับ อยู่ไล่เลี่ยพี่ปอนเลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ ล้อนี่ก็เป็นล้อน้ำเงินนะครับ อาร์มก็เป็นอาร์มเดิมไม่ยืดนะครับ อาร์มเดิมของเวฟ100เลย แล้วก็บังโซ่เป็นบังโซ่ดำนะครับผม แล้วก็เครื่องก็เป็นสีดำแดงนะครับ แล้วก็ ล้อก็เป็นล้อแนวทรงวิ่งทริปวิ่งทริปนะล้อใหญ่ล้อใหญ่เนาะ สำหรับคนที่ชอบเวฟ100น่าชอบดีนะครับคันนี้นะครับเพราะว่าสวยมากเลยนะครับ ดูดิ ขอท่อนี้นะเป็นไซส์เทเลยนะครับ เครื่องก็เนียบๆเลยนะครับ โอ้โห สุดจริงๆว่ะ นี่ดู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 ตรงนี้ นี่ดูชั้นหน้าปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มเดิม นี่มีขาจับนะครับ ท่อเป็นไทเทแบบนี้เท่มาก ที่พักเท้าเป็นพักเท้าเจาะนะครับ โช้คนี่น่าเป็นโช้คอะไรวะ โช้คแก๊สไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะครับ น่าเป็นโช้คอะไรก็ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ นี่ก็สติกเกอร์เวฟ100 S นะครับ สีน้ำเงินโคตรเท่เลยนะครับผมดูดิ โอ้โห แม่งจ้าบได้ใจว่ะเอ้ย ข้างหลังมีเขียนด้วยวัยรุ่น Street Drag นะครับ นี่ Street Drag Bike นะครับเย็ดเคเท่อีกแบบนะครับ เซิร์ฟเขาก็เท่ไปอีกแบบนะครับ คนละแนวกันนะครับของผม ของเขาแนวจัดแข่งนะครับ ของผมแนววิ่งทริปนะครับ หน้าไมค์ก็เป็นหน้าไมค์ MXX นะครับ นี่ผมจำได้เลยหน้าไมค์แบบนี้นะ มีอยู่รุ่นเดียวนะ <laughs> ตะกร้าก็เป็นตะกร้าเท่ๆเลยนะครับ ตะกร้าดำนะครับ โอ้โห โคตรจ้าบนะครับ ไปวิ่งกันหน่อยดีกว่า นี่เสียงท่อก็จับจับแบบนี้นะครับ เสียงท่อนี้ใช้มานานเลยนะครับ เสียงท่อผมมีคนไปทำหลุดด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่เสียงตัวนี้นะ เป็นเสียงตัวที่สองนะ เสียงตัวแรกที่ผมใช้อะจำได้ไหมมีคนเอาไปแจกนะครับผม โอ้โห เหมือนจะร้องนะครับแต่ไม่เป็นไรผมได้ทำเสียงใหม่ขึ้นมาแล้ว มีเดินหอบด้วย แต่ว่าเสียงช่วงกลางยังใช้ตัวนั้นอยู่นะครับ เพราะตัวนั้นมันเสียงแน่นจริงๆ มาปล่อยกันเลย นี่มา จะนี่เสียงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ อย่ามันคนละตัวกันนะครับของผมเอามารวมมันนะครับ นี่แดก โอ้โห ลูกเดิม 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 ไซส์เดิมนะ ลูกเดิม ไซส์เดิมนะ ก็มันจะแบบไม่แรงเท่าไหร่นะ ลูกเดิมนะ นี่ไม้ยกหน้าลอยด้วยเป็นไง หน้าลอยด้วย มาแข่งเปล่าแข่งเปล่า นี่มาแข่งเปล่า3 2 1ไป โอ้โหแรงว่ะ เย็ดเคเย็ดเคเวฟร้อยทรงพลังว่ะ <laughs> เวฟร้อยทรงพลังกูคิดได้ไงวะเนี่ยไปสายสี่ได้ป่ะนะครับ มาโอ้ยวัยรุ่นตีกัน อย่าใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ดูดิไอ้อ้วนไงผอมซัดกันใหญ่เลย <laughs> ดูดิไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนจะแตกแล้วไอ้อ้วนจะแตกแล้ว โอ้โหไอ้อ้วนสิงรถหนีนะโอ้โหโคตรกากเลยอ้วนผมไม่ใจเลยอ้วนเฮ้ยมึงอย่ามาชนกูดิอ้วนโอ้กูก็ไม่แปลกใจหรอกทำไมมึงโดนต่อยอะ น้องน้องทุกคนเนาะไอ้อ้วนนี่แม่งเยี่ยจริง <laughs> ไปซัดยาวครับจังหวะนี้ครับ ทำลูกยังเอ่ยไม่รู้นะแต่วิ่งดีนะ เอ้ยทำไมช้าๆจังวะ <laughs> ก็แรงอยู่นะครับ เออมาดิ ล้อไปดุ้งเลยนะนี่งานเยี่ยมๆจริงๆของทีมงานสตรีทแด็กนะครับ โอ้ยเอ้ยไปก่อนเลยจ้าน้องจ๋ามาดิมาดิแล้วสงสัยทำลูกผิดวะทุกคนไหนดูดิทำนะเออทำแล้วนะตอนนี้ทำจริงๆอะมาวิ่งดูกัน มาสำหรับใครที่เล่นแล้วแหลกนะแต่ผมจะสอนลง add-on นะ add-on นะ add-on ช่วยความลื่น 80% FPS ผม 200 อ่ะตอนใช้ add-on อ่ะทุกคน นี่เดี๋ยวตอนเกมที่2ผมก็ลง add-on ไม่ให้นะรอไปเล่นนะ มาดิแรงเหรอเราอ่ะแรงเหรอแรงเหรอมาดิไม่ได้แดกบอก ไม่ได้แดกพี่ล็อก <laughs> ไปนี่เอ้ยนี่นั่งขับเลยว่ะเท่ยังวะ เดี๋ยวเท่ไปแสดงว่าเขาไม่รีบนะครับคนนั้นเขาเลยนั่งขับแข่งนะครับนี่ไปซัดยาวจริงๆนี่ยกตัวขึ้นนี่โอ้เอา สวยดีครับ สวยดีครับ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 โอ้ยกระบะอย่างเฮี้ยเลยกระบะนะครับ นี่รีรถไปหนึ่งที กระบะเยอะว่ะน่ารำคาญยัง ตอนเล่นมอไซค์ก็ไม่ชอบคนเล่นกระบะนะครับตอนเล่นกระบะไม่ชอบคนเล่นมอไซค์มันก็เอามาขึ้นอ่ะพี่แกน้องพี่ไม่เอาพี่อยากไปคนเดียวน้องพี่อยากหมอบว่ะวันนี้ ไอ้กระบะไปกันก่อนเลยเดี๋ยวเราปล่อยกระบะหลอกๆครับ ไม่เอากระบะนะไม่เอากระบะบอกมัน ไม่เอากระบะไม่เอากระบะ ไม่เอากระบะลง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 ไม่เอากระบะ ไม่เอากระบะไม่เอากระบะมอไซค์เว้ยมอไซค์มอไซค์ มอไซค์ดิมอไซค์ดิเออมาดิมอไซค์ดิเฮ้ยไม่ฟังไม่ฟังส่งกลับเลยนะครับไม่ฟังส่งกลับเลย นี่ เฮ้ยมา นับแล้วนับแล้วมานับแล้วเอาแล้วสามคันสามคันก็สู้กันนะครับเอาแล้วให้ออกก่อนเลยไอ้น้องแต่น้องได้เจอพี่ไอ้น้องเนี่ย120เหรอถ้าเขาว่าแรงเหรอเราอะมาดิครับ มันก็มานี่ ไป เอ้ยเกือบเกือบเกือบเข้ามาดิครับนี่ไม่แน่ทุกคนก็มาดิครับ number one อยู่แล้วอ่ะผมว่านะทุกคนก็รู้อ่ะเนาะว่าผมมา number one อยู่แล้ววงการรถซิ่งอ่ะนี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยกระบะแกนะครับนี่โอเคครับสำหรับคันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ